คู่ควรให้เธอวันลองนี้เธอมาฉันจะพาเธอไปแค่เปิดใจเธอก็จะเห็นทุกๆอย่าง โลกใบเดิมจะเป็นดาวเหมือนที่หวังเพียงเธออย่าหยุดที่จะฝัน
ขอขวัญ ตัวให้กับคุณไดมอนด์ ของท่าน
ก้าวเดินไป
ครับสวัสดีครับสวัสดีนักธุรกิจและผู้นำทุกท่านนะครับ Diamond สมชายท่าน Diamond อนุตา Diamond รัตพงษ์ชัยและ Diamond ภัทราวดี แล้วก็ผู้นำทุกท่านนะครับรวมถึงเพื่อนใหม่ทุกๆคนด้วยนะครับ แนะนำตัวนิดนึงครับผมชื่ออุ้ยนะครับชื่อไกรลาศเลิศวรรณมงคลนะครับ background นะครับคือผมทำงานทางด้านสาย คอมพิวเตอร์นะครับเป็นโปรแกรมเมอร์หรือวิศวกรในการพัฒนาระบบซอฟต์แวร์คอมพิวเตอร์นะครับมา10 กว่าปีนะครับปัจจุบันผมทำอาชีพอิสระนะครับ มีร้านค้าของตัวเองนะครับ นะฮะก็เหมือนเช่นทุกๆท่านนะครับว่า ไม่ว่าเราจะทำงานประจำหรือมีร้านค้าของตัวเองนะครับเราก็ต้องอยู่กับงานนะครับอยู่กับตรงงานแล้วก็เฝ้าตรงงานตรงนั้นนะครับซึ่งเป็นอาชีพหลักนะครับเราก็จะไม่มีอิสระทางด้านเวลานะครับ ไปไหนไม่ได้นะครับ ตอนที่ผมตัดสินใจเข้าสู่ธุรกิจเครือข่ายนะครับผมก็ยังทำงานทางด้านสายไอทีอยู่นะครับแล้วก็มีคนมาชักชวนผมว่า มีรายได้ที่2อะไรอย่างนะครับแล้วก็สนใจไหมนะครับซึ่งผมก็มองว่า เวลาของผมก็น้อยอยู่แล้วนะครับแล้วก็ผมก็มีความเครียดในงานนะครับแล้วก็ทำไมเราต้องมาทำรายได้ที่2นะครับ หลังจากที่ผมได้เปิดโอกาสเนี่ยแล้วก็มาดูธุรกิจเครือข่ายนะครับผมก็เห็นว่ามันมีความเป็นไปได้นะครับแล้วก็มีความยืดหยุ่นนะครับในการทำงานโดยที่เราไม่ต้องไปทำงานในสถานที่ใดสถานที่หนึ่งเราสามารถทำงานได้ที่บ้านของเรานะครับแล้วก็เลือกเวลาทำงานได้ด้วยโดยเฉพาะในการทำงานยุคปี 2000 นี้นะครับเราสามารถที่จะออกแบบลักษณะการทำงานได้นะครับซึ่งไม่เหมือนในธุรกิจเครือข่ายในยุคเก่าๆที่เราต้องไปทำการฝึกอบรมที่บริษัทหรือที่สำนักงานต่างๆนะครับหรือศูนย์ในการฝึกอบรมของทีมงานของเราเราสามารถศึกษาได้ที่บ้านอย่างเช่นทุกวันนี้ที่ท่านได้ศึกษาผ่านซูมที่บ้านของท่านนะครับแล้วก็ช่องทางการเรียนรู้ต่างๆเนี่ยก็สามารถที่จะเลือกเวลาทำงานได้เช่นมีสื่อโซเชียล YouTube Facebook หรือสื่อเอกสารต่างๆของบริษัทรวมถึงของ Power Team ได้ด้วยนะครับที่สามารถที่จะเพิ่มชั่วโมงในการทำงานในขณะที่คนอื่นเขาหลับแล้วแต่เป็นชั่วโมงการทำงานของท่านอย่างนี้ก็ได้นะครับซึ่งผมมองว่าตรงนี้เป็นจุดเด่นมากนะครับในการทำงานยุคเครือข่ายในปัจจุบันผมมองว่าตรงนี้เป็น key point หรือ key เป็นจุดตัดสินใจที่ทำไมเราถึงเลือกการทำงานทุกวันนี้นะครับท่ามกลางตัวเลือกที่มากมายหลายอย่างในทุกวันนี้ซึ่งท่านทราบดีนะครับว่าไม่ว่าจะทำงานอะไรก็มีการลงทุนนะครับแล้วก็ต้องเอาเวลาของตัวเราไปอยู่ในสถานที่นั้นนะครับด้วยข้อจำกัดที่เขา fix เอาไว้นะครับแต่ตรงนี้มีความยืดหยุ่นมากซึ่งถือว่าเป็นจุดแข็งนะครับ จุดอันที่สองก็คือว่าเรามองว่า ในด้านของผมคือผมคิดเป็นลักษณะของตรรกศาสตร์นะครับด้วยเหตุและผลนะครับด้วยพื้นฐานทางด้าน ทางงานทางด้านวิศวะหรืองานโปรแกรมเมอร์นะครับซึ่งท่านอาจจะใช้ข้อมูลเนี่ย ในการที่จะไปทำงานกับทีมงานหรือผู้มองของท่านเนี่ยในกลุ่มของสายอาชีพเหล่านี้ได้เช่นกันก็คือว่าคือเราต้องให้ข้อมูลที่เป็นเหตุเป็นผลนะครับว่าโอเคธุรกิจเนี้ยนะครับมีความเป็นไปได้สำหรับเขานะครับแล้วก็หนึ่งก็คือว่ามีความยืดหยุ่นอย่างที่เรียนให้ทราบสองคือเราไม่ต้องลงทุนนะครับเราไม่ต้องลงทุนนะครับไม่ว่าจะทำธุรกิจขายของใน Facebook ออนไลน์ต่างๆนะเราก็ต้องซื้อสต็อกสินค้านะครับแต่ธุรกิจ AIMSTAR เนี่ยธุรกิจเครือข่ายถ้าเราเข้ามาศึกษาดีๆแล้วเนี่ยนะครับ ถ้าสำหรับท่านที่ยังไม่ตัดสินใจนะครับท่านก็สามารถที่เข้ามาศึกษาข้อมูลอย่างเช่นอย่างผมได้นะครับในตอนที่ผมเข้าสู่ธุรกิจแรกๆเนี่ยแต่ผมเรียนให้ท่านทราบเลยนะ ผมยอมเอาตัวเองเข้ามาศึกษานะครับทั้งที่ยังไม่ตัดสินใจเข้าสู่ธุรกิจนะฮะถ้าท่านมีเพื่อนหรือนักธุรกิจที่เป็นลักษณะแบบ เราต้องใช้เหตุผลกับเขาเนี่ยเราสามารถเชิญเขาเข้ามาเรียนรู้ในห้องซูมใน Power Team ของเราอย่างนี้ได้ก่อนนะครับเพื่อที่เขาจะได้รับข้อมูลเพิ่มขึ้นเพื่อทำการตัดสินใจนะครับบางทีเราไม่จำเป็นต้องให้เขาตัดสินใจ สมัคร แล้วก็ซื้อสินค้าก่อนที่จะเชิญเข้ามาเรียนรู้ได้นะครับเราสามารถที่จะเชิญเข้ามาเรียนรู้และศึกษาข้อมูลได้นะครับซึ่งสำหรับเขาเป็นสิ่งจำเป็นในการเป็นข้อมูลสำหรับในการตัดสินใจนะครับอย่างเช่นผมนะครับอย่างเป็นผมก็ใช้เวลา เรียนสำหรับทุกท่านนะครับผมใช้เวลาในการศึกษาใน center หรือในศูนย์เนี่ยของข้อมูลของทีมเนี่ยเป็นเวลาหลายครั้งก่อนตัดสินใจนะครับเมื่อเราได้ข้อมูลเพิ่มขึ้นแล้วเราก็ตัดสินใจนะครับสิ่งที่ผมมองเห็นอีกเช่นหนึ่งก็คือว่าการที่เราทำธุรกิจนี้แล้วเนี่ยคือหนึ่งธุรกิจเครือข่ายเนี่ยเราไม่ได้ทำคนเดียวนะครับเรามีทีมนะครับในการสนับสนุนช่วยกันทำนะครับ แต่ท่านเข้ามาในธุรกิจนี้แล้วท่านก็ต้องตั้งใจทำนะครับจริงๆจะประสบผลสำเร็จไปด้วยกันนะฮะแต่เราสามารถค่อยๆเรียนรู้แล้วก็พร้อมทำงานเป็นทีมด้วยกันได้นะครับ นะครับ อีกด้านหนึ่งที่ผมอยากจะมองให้ท่านเห็นภาพคือว่า ในเรื่องของ ในด้านของจุดที่มองว่าเอ๊ะแล้วทำไมในสายอาชีพต่างๆเนี่ยเราสามารถที่จะทำงานตรงนี้ได้เช่นกันนอกจากสามารถที่ทำงานที่บ้านแล้วนะฮะนอกจากมีความยืดหยุ่นทางด้านเวลาแล้วเนี่ยครับ อีกมุมนึงอยากจะเห็นว่าเราไม่จำเป็นต้องขายนะครับอีกมุมนึงคือสิ่งที่สำคัญคือว่าเราไม่จำเป็นต้องขายถ้าเราเข้าใจธุรกิจเครือข่ายเนี่ยถ้าลองนึกนะฮะจากที่ผมชี้ลำดับภาพว่าทุกคนมีอาชีพหลักของตัวเองอยู่แล้วนะครับเช่นกลางวันทุกคนก็ต้องไปทำงานประจำนะครับลักษณะของการขายออนไลน์นะในทัศนคติของผมนะที่เป็นสายอาชีพที่ต้องทำงานมีความ เครียดแล้วก็อยู่ในเวลาทำงานฮะเราไม่มีเวลาที่แบบว่าพอโพสต์สินค้าไปแล้วแล้วเราต้องมานั่งเฝ้า Facebook หรือเฝ้า TikTok หรือเฝ้า Instagram ว่ามีใครทักมาเพื่อจะซื้อสินค้าเราไหมเราไม่มีเวลาตอบนะครับเราไม่มีเวลาตอบนะครับซึ่งพอลูกค้าทักเข้ามาเพื่อถามคำถามเนี่ยแล้วเราตอบไม่ได้ทันทีเขาก็สามารถไปซื้อร้านอื่นได้นะครับสำหรับลูกค้านะครับฉะนั้นการขายเนี่ยคือให้ลืมไปก่อนเลยนะครับสิ่งที่การดำเนินหรือขับเคลื่อนธุรกิจเครือข่ายก็คือว่าทุกคนเนี่ยนะฮะชวนเข้ามาสร้างรายได้นะฮะในธุรกิจนะฮะเป็นรายได้ที่2นะครับเมื่อเราชวนเขามาเป็นมหารายได้ ในรายได้ที่2ของเขานอกจากงานหลักหรืองานประจำแล้วเนี่ยนะครับทุกคนในองค์กรเนี่ยก็สามารถบริโภคสินค้าในธุรกิจเนี่ยสำหรับครัวเรือนของเขาเขาแค่ซื้อในครัวเรือนของเขานะครับเสร็จแล้วเขาก็แนะนำคนรอบตัวของเขา5คน10คนเนี่ยเพื่อซื้อสินค้าในครัวเรือนของเขาเหมือนกันฮะและยอดบริโภคก็จะ ทวีคูณขึ้นเป็น5เท่าหรือ10เท่าจากคนรอบๆข้างของเขา5คน10คนนะครับเมื่อท่านมีองค์กรอย่างเงี้ยเพิ่มขึ้นนะครับหรือ generation ที่2หรือ3ขององค์กรของท่านเนี่ยนะครับจากท่านแนะนำไปสู่คนแรกนะครับคนแรกก็แนะนำไปสู่อีก5คนนะฮะถ้าทำอย่างนี้ 2-3 ชั้นเนี่ยองค์กรของท่านเนี่ยมี500ถึง 1,000 คนแล้วไม่มีใครต้องไปขายของไม่มีใครต้องแบบ ต้องเบียดบังเวลางานประจำและแบบให้เจ้านายเนี่ยเพ่งเล็งว่าเฮ้ยคุณทำอะไรอยู่ทำไมเฝ้า Facebook ขายของเนี่ยไม่มีฮะเราไม่ทำงานอย่างนั้นนะครับเราไม่ทำงานอย่างนั้นนะครับแต่บอกว่าถ้าบางท่านเนี่ยอาจจะชอบขายของสามารถทำได้ไหมทำได้นะครับแต่ปรัชญาหรือแนวคิดของธุรกิจคือขายจริงๆเราไม่ได้ไปขายของนะครับเราให้ทุกคนเนี่ยซื้อสินค้าใช้ในครัวเรือนนะครับและขยายบอกเล่าต่อออกไปในธุรกิจนะครับและนี่คือสิ่งที่ผมมองเห็นว่ามันเรียบง่าย simple และทุกคนสามารถทำได้นะครับเราสามารถชวนทุกคนเลยนะครับทุกคนที่ต้องการมีรายได้เพิ่มนะครับเศรษฐกิจทุกวันนี้เราทราบอยู่แล้วนะครับทุกคนต้องการมีรายได้แหล่งที่2แหล่งที่3และบางคนเนี่ยทำรายได้3-4แหล่งด้วยซ้ำเราสามารถเพิ่มช่องทางในการให้รายได้ ให้ที่เขาสามารถสร้างรายได้ได้นะครับตรงนี้คือธุรกิจ AIMSTAR นะครับ คือเป้าหมายในระยะสั้นของผมนะครับผมมองว่าด้วยการขยายทีมลักษณะด้วยแนวคิดนี้นะครับ ผมมีเป้าหมายใน3เดือนนี้ถึงก่อนสิ้นปีเนี่ย นะครับจะมีทีมงานเนี่ยที่ผมเป็นคน แนะนำเข้าสู่ธุรกิจเอง10คนที่เอาจริงเอาจังนะครับที่จะขยายผลจากตรงนี้นะครับแน่นอนฮะเราต้องแนะนำหรือเปิดโอกาสสำหรับผู้คนอาจจะ20หรือ30หรืออาจจะ100คนนะฮะแต่เราก็ต้องมีเป้าสุดท้ายเนี่ยคือ10คนเนี่ยที่จะเอาจริงเอาจังเหมือนคนที่อยู่ในห้องนี้เช่นเดียวกับท่านนะครับที่ก็ขยายตัวออกไปและท่านลองนึกนะครับและอีก3เดือนถัดไปนะครับ10คนของท่านที่เอาจริงเอาจังในธุรกิจเนี่ยก็ขยายอีก10คนตอนนี้นะฮะ ทีมงานของท่านเนี่ยมี 1,000 คนแล้วนะฮะและอีก3เดือนต่อไปเนี่ยทีมงานของท่านจะใหญ่มหาศาลเลยฮะทุกคนก็แค่ใช้สินค้าในครัวเรือนไม่ต้องมีใครไปขายนะฮะธุรกิจเรียบง่ายเช่นนี้นะและเราสามารถที่จะแนะนำในเปิดโอกาสธุรกิจนี้กับทุกคนนะครับอยู่รอบๆตัวเราเพราะทุกคนต้องการรายได้เพิ่มอยู่แล้วนะครับ ผมอยากแบ่งปันเท่านี้นะครับแล้วก็เป้าหมายก็คือว่า ในระยะยาวเนี่ยผมมองว่าใน 3-5 ปีเนี่ยทุกๆคนและทุกๆท่านที่เข้าสู่ธุรกิจในวันนี้ก็สามารถมีรายได้ 2-3 แสนบาทใน 3-5 ปี โดยที่เราไม่ต้องทำงานแล้วนะเพราะ generation ที่ 2 หรือ 3 เนี่ยเขาก็สามารถเรียนรู้ผ่านห้องซูมหรือระบบทีมที่แข็งแกร่งของพวกเราเนี่ยสามารถที่จะเติบโตและเขาสามารถที่จะพึ่งพาตัวเองแล้วก็ run ธุรกิจของเขาเองได้เนี่ยเราก็เป็นลักษณะ retire rich retire young ก็คือไม่ต้องทำงานแล้วนะครับแค่มาแบ่งปันโอกาสหรือว่าประสบการณ์นะครับแล้วก็ท่านเหมือนแบบเป็นอะไร เป็นเซเลบอะในการโชว์ตัวเฉยๆเพื่อว่าเป็นแรงบันดาลใจของการประสบความสำเร็จนะครับนั่นคือเป้าหมายสูงสุดของผมและคิดว่าเป็นของทุกท่านเช่นเดียวกันนะครับสวัสดีครับ